สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับช่องหวานสาวลาวเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งสวนมันสำปะหลังหวานนะพี่น้อง หลังจากที่หวานไปปลูกเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะพี่น้อง ช่วงที่แบบตอนเล่นสงกรานต์นะ สิบหก เมษายนหวานมาปลูกต้นมันสำปะหลังก่อนตอนเช้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่างามปานส่ำใดนะพี่น้อง ขึ้นสูงส่ำใดเนาะ ไปชมไปเบิ่งกันเลยค่ะ ดีพี่น้อง หวานสิพาไปเบิ่งสวนมันสำปะหลังหวานเนาะ ที่ปลูกเมื่อวันที่ สิบหก เมษาพี่น้อง ตอนนี้กะผ่านไป วันนี้วันที่สามนะพี่น้อง วันที่สามเดือนแปดเนาะ เบิ่งนะพี่น้อง คือแบบงามอีหลีเนาะ จนมองยังบ่เห็นแล้ว ขึ้นสูง ว้าว หลายเลยพี่น้อง พุ้น เห็นแต่มันเนาะ ส่วนอันนี้เป็นสวนใหม่เนาะ มันสิมีมันขึ้นหลายหลายเนาะ แต่อันสวนเก่าหั่นพี่น้อง มันมีแต่หญ้าขึ้นเนาะ มันบ่ขึ้น มันตายหมด นี่พี่น้อง สวนมัน พู้นฮอดพู้น และนี่ก็คือสวนมันของหวานนะพี่น้อง งามไปเลยพี่น้อง ได้เก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่งก็ประมาณพุ้นแหละพี่น้อง ช่วงเดือนมกราพุ้นแหละพี่น้อง เดือนหนึ่งเดือนสองพุ้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ไปหาลกหญ้าเนาะ บำรุงรักษาไว้ก่อนเนาะ สิลงไปลกหญ้าพี่น้อง สิละพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเนาะ ธรรมชาติดี ธรรมชาติงามงามเลยพี่น้อง อยู่ไสกะ มื้อนี้มาไฮ่เนาะ อยู่ไฮ่ ตอนเช้าอยู่นา ตอนสายๆหน่อยก็มาไฮ่เนาะ มาไร่นี่แหละเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นไร่เอิ้นไฮ่นี่แหละ <laughs> มาลกหญ้าพี่น้อง มาลกหญ้ามันเนาะ ให้มันงามขึ้นเรื่อยๆ เฮ็ดสวนเฮ็ดนาพี่น้องอยู่บ้านเฮา โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านกดกดฝากทุกท่านกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหวานสาวลาวนะพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆ สบายดี